กำลังทหารพม่าพร้อมด้วยกองกำลังว้าได้เปิดฉากเข้าถล่มฐานบัญชาการของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่บริเวณดอยไตแลงตรงข้ามอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนในเดือนเมษายน 2548 ซึ่งถือเป็นการทุ่มเทกำลังครั้งใหญ่ที่สุดเพื่อปราบปรามชาวไทยใหญ่นับตั้งแต่ฉาน State Army หรือกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ได้ถือกำเนิดขึ้นภายใต้การนำของเจ้ายอดศึก
ลองเหรียญดินได้ มันก็ให้ว่างใจนะก็มันก็เต็มว่างใจ ก็เขามีวิธีป้องกันมันหลายขั้นตอน โอกาสได้ยื้อกันนั่งมันนั่นได้ พอปีในว่าได้มันก็ได้ ว่าเช่นมันได้เก่
อนุสาวรีย์บนดอยไตแลงแห่งนี้คืออนุสาวรีย์ของเจ้าเสือข่านฟ้าอดีตกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของชาวไทยใหญ่ซึ่งได้แผ่ขยายอาณาจักรไปได้อย่างกว้างขวางแต่ 60 กว่าปีที่ผ่านมารัฐฉานของชาวไทยใหญ่กลับต้องถูกผนวกรวมอยู่กับประเทศพม่า ชาวไทยใหญ่เรียกตนเองว่าไตแต่ชาวพม่ากลับเรียกชาวไทยใหญ่ว่าฉานซึ่งเพี้ยนมาจากคำว่าสยามเนื่องจากชาวพม่าออกเสียงสอเสือกับยอยักษ์เป็นเสียงชอช้างหรือชอชิงในภาษาไทยและออกเสียงมอม้าในภาษาไทยเป็นเสียงนอนหนู ซึ่งคำว่าสยามเป็นคำเรียกชนชาติทั้งหมดที่มาจากเผ่าไทยโดยชาวไตได้กระจายตัวอยู่ในหลายประเทศตั้งแต่จีนพม่าลาวไทยและอินเดียโดยเฉพาะในมณฑลยูนานของจีนเพียงแห่งเดียวก็มีคนไตอยู่หลายร้อยล้านคน ชาวไทยใหญ่ในพม่ามีวัฒนธรรมและภาษาเป็นของตนเองและมีเจ้าฟ้าเป็นผู้ปกครองเมืองไทยใหญ่โดยไม่ขึ้นตรงต่อกันแต่ในยุคของการล่าอาณานิคมเมืองไทยใหญ่ 33 เมืองได้ถูกอังกฤษครอบครองในฐานะรัฐในอารักขา
มันเมืองใต้เปลี่ยน เตอเขาปกหอมพองาม เดือนเซปเทมเบอร์ปี1930
หลังสงครามมหาเอเชียบูรพาเจ้าฟ้าเมืองไทยใหญ่ได้รวมตัวกันเรียกร้องเอกราชคืนจากอังกฤษโดยจัดตั้งสภารัฐฉานขึ้นเป็นองค์กรนำในการเจรจาแต่คชินชินและพม่าซึ่งถูกอังกฤษยึดครองด้วยได้ขอเข้าร่วมประชุมถึงอนาคตของชาติที่เมืองปางหลงในรัฐฉาน ไทยใหญ่คชินชินและพม่าได้ตกลงที่จะร่วมอยู่ในอาณาเขตประเทศเดียวกันหลังจากนั้น10 ปีทุกฝ่ายจะสามารถแยกตัวกันเป็นอิสระตามความต้องการแต่นายพลองซานตัวแทนฝ่ายพม่าได้ถูกลอบสังหารทำให้ข้อตกลงในสัญญาปางหลงกลายเป็นหมัน
นายพลเนวินก็ไปยึดอำนาจไปทั้งเมือง จากนั้นมาไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้ว จากนั้นก็เกิดขึ้นมาการต่อสู้ทุกๆรัฐเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น การที่จะให้สหภาพพม่าเนี่ย สงบ ต้องกลับไปดูตรงนั้น เมื่อสัญญาสนธิสัญญาปางหลวง
พม่าได้ส่งกองทหารเข้ามาประจำในรัฐฉานและผนวกเอาว้าชนกลุ่มน้อยที่ไม่เคยมีดินแดนเป็นของตนเองเข้ามายึดครองเมืองไทยใหญ่แต่ผู้นำชาวไตไม่ได้ยอมจำนนต่อการปกครองที่ไม่เป็นธรรมมีการตั้งกองกำลังกู้ชาติหลายยุคหลายสมัยกว่า10กองกำลังแต่ก็ถูกรัฐบาลทหารพม่าปราบปรามอย่างรุนแรงด้วยเช่นเดียวกัน ภายใต้การปกครองของพม่าไทยใหญ่ถูกกดขี่และปราบปรามอย่างต่อเนื่องโดยพม่าได้ออกนโยบายโฟกัสหรือนโยบายสี่ตัดเพื่อหยุดเส้นเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงกองกำลังกู้ชาติด้วยการบังคับชาวไทยใหญ่ให้อพยพย้ายถิ่นฐานให้ไกลจากอิทธิพลของกองกำลังกู้ชาติทหารพม่าจะเข้าไปยึดเครื่องอุปโภคบริโภคตามหมู่บ้านที่คิดว่าจะเป็นเสบียงในการต่อสู้ ตลอดจนข่มขืนหญิงสาวชาวไทยใหญ่และฆ่าเด็กหนุ่มที่อาจจะกลายเป็นกำลังสำคัญต่อการกู้ชาติ กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ได้ฟ้องการถูกทารุณกรรมของชาวไตต่อชาวโลกหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งการกระทำอันป่าเถื่อนได้เนื่องจากรัฐบาลทหารพม่าได้ปิดประเทศและไม่เคยหยิบยื่นอิสรภาพให้กับชนกลุ่มน้อยกลุ่มใดเลยแม้แต่ประชาชนในประเทศเองซึ่งเป็นชาวพม่าที่เรียกร้องเสรีภาพก็ได้รับคำตอบกลับไปเป็นอาวุธที่ใช้ปราบประชาชนภายใต้การปกครองอย่างรุนแรง การต่อสู้ทุกลมหายใจของชาวรัฐฉาน 60 กว่าปีจึงกลายเป็นเสียงแว่วจากเทือกเขาที่หาผู้คนได้ยินได้ยากนักวิเชียร หลงละเลิงถ่ายภาพวรรัตน์ภูษาทองรายงาน